รถไปรษณีย์มาพอดีเลยนะคะกำลังว่าจะพาลูกๆ yes พาลูกๆออกไปข้างนอก
You got the mailbox? You got the mailbox?
Yeah, we got it.
The mail. What's that? What's that?
โอ้ย ดอกไม้พอดีเลยค่ะ สวยงาม
What's that? Can you tell me?
อะไรครับลูก
What's that?
ไหน
What's that? What's that? Tell me. Hey, what's that? Mommy, what's that? Hey, what's that? Mm, what's that?
It's just a dust ลูก โอ้ยฝุ่น ลูกฝุ่น แต่ว่ามันคล้ายๆกับหนูตายเลยนะคะ เหมือนซากหนูตายเลยเนาะไลชา
Can show
มาเฟียรูปหล่อ มาเฟียแม่
to
มาเฟีย
can, can I show them your
มาเฟีย น้อย เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
my toy?
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
Can I show them my toy?
Oh, you want to show them your toy? Okay, go ahead. อืม ลูกชายอยากจะรีวิวนะคะ ไหนหันหันหน้ามาอีกด้านหนึ่งลูก
Wow. Looks awesome.
You say สวัสดีครับ เพื่อนๆก่อน
But
สวัสดีครับ คุณปู่คุณย่าคุณยายคุณป้าคุณป้านะอา <laughs> เพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนบุ้ยไล่อยากออกข้างนอกเลยค่ะเห็นว่าผ้าออกข้างนอกนี้หาวว่ามันหยังเหรอโลดเพื่อนอุ้ย <laughs> เพื่อนไม่ยังนะลูก หมุนตะลิวติวลิวไป อุ้ยดอกไม้กำลังขึ้นนะคะ ดอกไม้กำลังออกสวยงามเลยค่ะ มา say สวัสดีครับ เดี๋ยวมามี put put this video on short video. Come on with your sister.
Try like this.
อือฮะ
Try like that.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีอีหยังค่ะ ลูกชายเพิ่นอยากรีวิวของเล่นเพิ่นนั่นเองนะคะนะคะแล้ว Tukta ก็ว่าสิพาลูกออกไปข้างนอกนะคะ เนี่ย <laughs>
I'm taking
เดี๋ยว สุดหล่อเพิ่นอยากเข้ากล้องนะคะ
the rock.
คลิปวิดีโอนี้ก็สิเป็นอ่าของลูกชายสุดหล่อของ Tukta นะคะ ฝนตกปล่อยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะฝนตกปล่อยๆอากาศก็
Oh yeah.
ยังหนาวเย็นอยู่เนาะค่ะนะคะเดี๋ยว Tukta ก็สิถ่ายให้เบิ่งอ่า <laughs> ให้ให้ลูกไม่เอาลูก <laughs> ไลชาไม่เอาครับ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา มามามาสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคุณปู่คุณน้าคุณ
You forgot to
ฝนตกใส่หน้าแม่แล้ว ฝนตกห้ำนาแล้วค่ะ
put your clothes on.
โอเค Mommy can just take short video อุ้ย
Hmm.
คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มาทักทายเพื่อนๆเฉยๆนะคะ ลูกชายอยากรีวิวของเล่นนะ โอเค you want to show them what what did you call เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง
Bumblebee the Transformer.
Oh, can you do that for them?
A rescue bot.
Like, show them how that thing work.
What?
Turn around, turn around the your bumblebee. Yes. โอ้เห็นไหมคะโอ้
It's a rescue bot.
อ๋อ โอเค
Wow.
ว้าว
This looks so awesome.
จะไปไหนครับ จะไปไหน ฮะ
It's so so
มานี่มาดูเนี่ยลูก เดี๋ยวแม่จะปิดกล้องแล้ว
on.
เจ๊เจ๊เจ๊
Did you take wheel of your car?
Hi. เอ้ย
Yes or no?
What?
Did you take wheel of your car?
No, the wheel still there. <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยจ๊ะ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 ไม่มีอะไรนะคะ
Ah.
คลิปวิดีโอนี้ก็ อ่า
Ryan H
ลูกชายอยากโชว์ของเล่นนะคะ แล้วตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ
Ryan
ฝนตกห้ำนา
H J.
โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็จะพาลูกออกไปข้างนอกเนาะ
Ryan H J. Yeah.
โอเค say bye bye ก่อนครับแม่คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
Brian
คิดถึงเพื่อนๆ
H J.
bye bye ค่ะ Thank you for watching ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
Bye.
เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่า Tukta จะเอาอะไรมาแชร์มานำเสนอกับเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ Thanks for watching. See you next video. Bye bye. บ๊ายบายลูก
Bye.